สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี ที่ทำให้ น้ำไม่รั่วหยดจาก ฝักบัวนะครับ เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ ฝักบัว เวลาเราใช้แล้วมันจะมีน้ำรั่วออกมาจุดนี้นะครับ หรือว่า เราอาจจะไปซื้อจาก แบบมือสองอันละไม่กี่บาทเนี่ยครับ จากตลาดนัด แล้วเราเอากลับมาปรากฏว่า น้ำมันจะซึมมาจากบริเวณจุดนี้นะครับ ซึ่งบางคนก็คิดว่าฝักบัวน่าจะเสียนะครับ ซึ่งจริงๆมันซ่อมได้นะครับ ก็คือปกติเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมียาง ยางสีดำๆครับ เขาเรียกว่ายางโอลิงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็สามารถ ที่จะใช้ยางใน ยางในของ จักรยานเอ้ยของมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มา เอาตัวนี้นะครับทาบลงไป ทาบลงไปที่ยางนะครับ นะครับ วัดขนาด